เจอแล้ว โอ้ยพี่ตามหามาตลอดเลยแต่พี่ก็ไม่คิดว่า
ง่ายเนาะ
ตามหาแม่ไงเราก็
ง่ายไหม
แม่น่ะชื่อเล่นชื่อนางแต่ชื่อจริงอ่ะชื่อนางบุญจันทร์ตอนนี้เขาใช้นามสกุลแฟนชื่อจาดพันอิน
จาดพันอิน
เออ
จ้ะ
กลัวนั่นแหละอีนางนั่นแหละรู้
ใช่ยายนาง
เฮ้ย
อ่ะจริง
กลัวไม่อยู่
เขาจะอยู่หรือเปล่าเท่านั้นแหละ
เขาไปไหนอ่ะ
เขาไปไหนคะ
เขาไม่ค่อยอยู่บ้านนะสิ
เขา
เขาไปต่างจังหวัดหรือว่าไง
อยู่ในนี้เลยแต่ไม่รู้เขาไปที่ไหนเขาไม่ค่อยอยู่ทุกวันเลย
หรอ เดี๋ยวไปหาผู้ใหญ่ก่อนก็ได้เนาะ
อ่าเรารู้จัก
เขามีตัวตนอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหม
มีเขามีตัวตนแต่เขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านเขาชอบไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยแหละหาตัวเขายาก
หรอ
แต่เขาก็อยู่บ้านเป็นหลักเป็นแหล่งของเขาแหละเดี๋ยวไปคุยกับผู้ใหญ่
ตอนเขา มาอยู่ที่นี่เขามีลูกตัวเล็กๆคนนึงไหม
ใช่
เฮ้ย
แสดงว่าน้องก็ยังอยู่
ใคร น้องพี่เหรอ
ใช่น้องพี่เองแต่ไม่รู้ว่ากับ
นะ
พ่อแม่เดียวกัน
พี่ไม่รู้ว่าคนละพ่อหรือเปล่าพี่ไม่รู้
อ๋อ
มี
ใช่ใช่น้องชื่อนุ่นถ้าเขาชื่อเขาจะชื่อเล่นชื่อน้องนุ่น
ชื่อนุ่นนะ
อ๋อ
ใช่ขนลุก
จริงปะ
ขนลุกจริง
อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเต้ยไปหาผู้ใหญ่ก่อนนะงั้นแสดง
แต่ว่าจะไม่อยู่บ้าน
นู่นแหละเดี๋ยวพาไปด้วยเดี๋ยวนี้
ว่าใช่นะ โอเค
ไอ้ผัวไอ้นางก็ทำงานอยู่โรงพ่อ เดี๋ยวไอ้โจ้ว่าตอนนั้นทำอยู่กับมันได้
เจอแล้ว
นี่
เจอแล้ว
อยู่แถวในหมู่บ้านเนี่ยแหละ
อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละไปไหนวันนั้นอะไปมาไปมาหาตัวก็ยาก
แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนทีเนี้ย
นั่นสิ
ก็ให้ผู้ใหญ่ประกาศตามหาได้อยู่หรอกมั้ง
วันสองวันเนี่ยที่เจอไอ้พวกนั้นก็ว่าทำงานอยู่
แม่จะพาหนูไปใช่ไหม
พา
โอเคขอบคุณนะครับ
ไปหมดแล้วผักหมดพอดีเลย
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคพี่
มะเขืออ่อนนี่เทนี่ใส่นี่ถุงใหญ่ โอ้ไม่ต้องคืน ใส่
<laughs>
ผักหมดพอดี
เจอแล้ว โอ้ยพี่ตามหามาตลอดเลยแต่พี่ก็ไม่คิดว่า
ง่ายเนาะ
ตามหาแม่
โอ้
ง่ายไหม
ไงเราก็อีเต้ยอีจันนี้เราดูอยู่ประจำ
หนูตามหาเขามาตลอด
เอาล่ะแฟนคลับตัวยงปะนี่
เราก็ดูอยู่ ดูอยู่
เออโอเค
ไปเดี๋ยวพาไปบ้านผู้ใหญ่
สไลด์โค้งก่อนแม่
สไลด์เลย รู้จักบ้านเลยเหรอเราก็ถึง
<laughs>
เดี๋ยวเขาพาไปหาผู้ใหญ่ก่อน
ได้ว่ามาหาใครเราถึงได้ถามว่ามาหาใครเพราะเราดูอยู่
ตรงนี้คือศูนย์รวม
รอด้วยแม่รอด้วย
แสดงว่าทางคนที่นี่เขาน่าจะรู้พื้นฐานแม่แหละ
ใช่
เพราะว่าถ้าแม่จะย้ายมาอยู่ที่นี่แม่ต้องมาจากที่อื่น
เฮ้ยแล้วนาทีที่เจอกันมันจะเป็นยังไงอะ
<laughs> อยู่ด้วย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ